Challenge หมูหมู
Challenge หมูหมูหนูทำได้
Challenge หมูหนูทำได้
EP นี้พี่จะมาท้าพวกเราตอบคำถามที่ว่ามีความรู้มากแค่ไหน
ไม่มากอะคำนั้น
คำถ
ประมาณ 0.0%
ามมีแค่5ข้อ ข้อที่1อวัยวะส่วนใดของสัตว์ทำหน้าที่ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย
ขน
กอไก่ ขา
กอไก่
ขอไข่ ปาก คอควาย ผิวหนัง
ควายหนัง
ผิวหนัง
ชัวร์ไหม
ชัว
ตัว
เป็นคำตอบที่
หนูแต่หนูว่าขนนะ
ถูกต้อง ข้อที่2ส่วนใดของพืชทำหน้าที่ให้สารอาหารกอไก่
root
ใบ ขอไข่ ดอก คอควาย ผล
ใบ
ใบ ขน ขน
ไม่มี
ขน
ผลเหรอ นี่ตอบว่า
ขน
ใบเพราะ
ใบ
ใบอะเป็นคนที่รับสารน้ำเอาน้ำจากรูทเพื่อเอาขึ้นมาแล้วก็เจอแสงแดดเพื่อทำอาหารให้ต้นไม้กินหนูเรียนมาแล้ว
คำตอบที่ถูกคือกอไก่ใบ
ไม่ได้แดกกูหรอก
ข้อที่3ปลาใช้ส่วนใดในการหายใจ
อ่
กอไก่
เหงือก
ปาก ขอไข่ เหงือก คอควายผิวหนัง
เหงือกเหงือกเฮ้ยมันได้หมดเลยนะเหงือกเหงือกผิวหนังเหงือกผิวหนังได้มันได้ทุกข้อเลยอะเหงือกกับผิวหนังอะ
เหงือกก็คือแบบนี้ใช่ไหม เหงือกกับผิวหนั
ให้ตอบข้อเดียว
ง
ผิวหนังอะไรกันผิวหนัง
ผิวหนัง
คำตอบคือขอไข่เหงือก
ไม่แต่ว่าผิวหนังก็ได้นะผิวมันคือผิวหนัง
โอเค ข้อ4ช้างมีงวงไว้ทำหน้าที่อะไรกอไก่ ปัดแมลง ขอไข่ หายใจ คอควายกินอาหาร
หายใจได้นะหายใจกินอาหารได้หมดเลยอะหายใจแล้วกัน
หายใจนะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ หายใจ มันใช้กินอาหารไม่ได้ แต่มันใช้คีบอาหารได้ ใช้แทนมือ ข้อสุดท้ายแล้ว
ก็คือ
น้ำขึ้นน้ำลงเกิดจากอะไร
น้องขึ้นน้องลงคืออะไร
สึนามิเหรอ
กอไก่กลางวันกลางคืน ขอไข่ เทพโพไซดอน เทพเจ้าแห่งท้องทะเล
โอ้ย
คอควาย ดวงจันทร์ งองู ดวงอาทิตย์ จอจาน ผิดทุกข้อ ฮอนกฮูก ผิดทุกข้อ
ฮอนโคฮอนโค
ตอนเช้าและตอน
ตอบถูกคิดว่าผิดทุกข้อเลยเหรอ ไม่มีข้อไหนถูกเลยเหรอ คำตอบที่ถูกต้องคือคอควายดวงจันทร์ ดวงจันทร์ทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลง ว่าแรงดึงดูของดวงจันทร์ challenge นี้ถือว่าหมูไหม หมูไหม challenge นี้
หมู
หมูมั้ง
หมูมั้ง
Challenge หมูหมูหนูทำได้ บุยบุย เจอกันใหม่คลิปหน้า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ช่องสวยหวานหอมนะคะ เป็นช่องน้องใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ